ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม TTPSTV อีกแล้วเช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลายคนก็กำลังรออัปเดต แอปเป๋าตังนะครับสำหรับกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 นะ ถ้าอัปเดตแล้วก็จะทำยังไงต่อก็วันนี้ก็จะมาบอกนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดต มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ยังไม่พบข้อมูลนะครับ ไม่ต้องตกใจไปก็ทุกคนก็เข้ามาอัปเดตได้ที่ Play Store และ App Store ในวันนี้นะครับ ประมาณ 10 โมงถึง เที่ยงตรงนะครับ ไม่เกินนี้นะว่าเขาจะเปิดให้อัปเดต ทุกคนก็พออัปเดตเสร็จแล้ว ทุกคนก็กดเข้ามาแอปเป๋าตังสำหรับคนที่ มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็จะมีรหัสPIN เป็นของตัวเองนะครับ ก็ใส่รหัสของตัวเองเข้าไป สำหรับคนที่ยังไม่มีก็ สำหรับคนที่โหลดมาใหม่เลยก็ ทำการตั้งรหัสก่อนนะครับ ตั้งแล้วก็อย่าให้ลืมนะ เพราะว่าเป็นรหัส ที่ใช้เข้าแอปนะครับ ถ้าลืมก็คือเข้าไม่ได้นะ ก็กรุณาใส่เบอร์ปัจจุบันด้วยนะครับ ก็มาขั้นตอนที่ 3 กดเข้าไปใน G-Wallet เหมือนเดิมที่เราเคยทำมานะครับ ก็เข้ามาหน้านี้กดเหมือนเดิมเลย กดเข้าไปที่เปิดเข้าใช้งาน G-Wallet ขั้นตอนจะเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่มันจะไม่ขึ้นไม่พบทะเบียนแล้วนะครับ เพราะว่าเราอัปเดตแล้วเรียบร้อย มาขั้นตอนที่ 5 ก็สำหรับคนที่มีธนาคาร กรุงไทยก็กดยืนยันที่กรุงไทยเน็กก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็กดยืนยันตัวตน ผ่าน รหัสบัตรประชาชนนะครับ ถ้าสแกนเข้าไปแล้วปั๊บ ถ้าทุกคนที่อัปเดต แอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มันก็จะไม่ขึ้น ไม่พบข้อมูล มันจะขึ้นเป็นให้กรอกรหัส OTP แทน ซึ่งมันจะส่งมา กับเบอร์เดียวกันกับที่ท่านลงทะเบียนไปนะครับ ก็เสร็จจากขั้นตอนนี้ทุกท่านก็สามารถ สแกนหน้าได้แล้ว เย้ <laughs> ทุกคนบางคนก็รอมานานนะครับ ว่าทำไมมันสแกนหน้าไม่ได้ วันนี้ทำได้แล้วนะครับ แต่ท่านต้องไปอัปเดตก่อนที่ Play Store หรือ App Store นะครับ สำหรับสแกนหน้าได้แล้ว ทุกคนก็จะผ่านการ ยืนยันตัวตนสำเร็จ ดีใจด้วยครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ ท่านยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำยังไงต่อยังไม่เสร็จนะครับ ท่านยืนยันเสร็จแล้วแต่ท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ ท่านก็ต้องมากดใช้สิทธิ์เราชนะที่แบนเนอร์อันนี้ ถ้ายังไม่ได้อัปเดตจะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้นะครับ เข้าได้แต่จะไม่มีเราชนะขึ้นมานะ ก็กดใช้สิทธิ์เข้าไป กดยอมรับข้อตกลงต่างๆ ถ้าจะอ่านก็อ่านนะครับสำหรับคนที่มีเวลา สำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องอ่านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มายืนยันที่อยู่ของท่าน เป็นจังหวัดของที่ท่านอยู่ณตอนนั้นนะครับ ไม่ใช่เอาที่บ้านเกิดของท่านมานะ ก็ยืนยันพอเสร็จแล้วทุกอย่างท่านก็สำเร็จขั้นตอนการยืนยันทั้งยืนยันทั้งลงทะเบียนทั้งใช้สิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วท่านสามารถรอเงินเข้าได้เลยวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ ขั้นตอนง่ายเพียงนิดเดียวถ้าท่านเข้าใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับสำหรับให้คนที่ไม่รู้ ก็บ๊ายบายจ้า